Relentlessly, still fight, and I don't know why.
ปึ๊บ โดนแตก
If I
สวย แตกแล้วทุกคน อาทิตย์ละก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาอยู่ในช่องโบเตกัตฟ้านะทุกคนวันนี้ผมมาอัดคลิป king piece นะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวผลโมจินั่นเองโอเคทุกคนมาทุกคนก็คืออันรหัสเนี้ยมันไม่ใช่รหัสของผมนะทุกคนเป็นรหัสของคนดูผมนั่นเองโอเคทุกคนหนึ่งขอแคปหน้าจอก่อนมันแคปหน้าจอยากจังวะอ่ะทุกคนไม่ต้องละ <laughs> เดี๋ยวค่อยแคปมาก็ไอผลโมจินะทุกคนเป็นผลค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนในนิโวนะในนิโวเป็นผลค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์ skill เสร็จปุ๊บแล้วผมจะไปล่าค่าหัวให้คนดูดูนะอ่ะเดี๋ยวผมรับรับ quest ก่อนให้คนดูดูด้วยเขาจะได้เวลด้วยไงคนดูผมมาทุกคนดู skill แรกจะเป็น skill อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนอ่ะ skill แรกจะเป็นแบบเหมือนหมัดหมัดที่แบบเหมือนหมัดไอเนี้ยนะทุกคนหมัดยางอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนี่เป็นแบบนี้นะทุกคนหมัดโมจิที่ทะลุมิติออกมา <laughs> ผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนผลยางแต่ว่าแค่มีโมจิล้อมรอบมามาดู skill X ต่อนะทุกคน skill X skill X ก็เป็น rocket นะทุกคนก็เหมือนใน Blox Fruits เลย skill X ก็เหมือนในในโลในวันพีซก็เหมือนกันเนี่ย skill X ก็จะแบบเป็น skill จรวดอ่ะเอาให้ดูอีกรอบ skill จรวดที่ตอนที่แบบอ่ะมันมองไม่เห็นที่แบบลูฟี่อ่ะโดนปาไฟตอนที่แบบสู้กับคาตาคุรินะทุกคนนี่เป็นแนวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสาม skill นะทุกคนเอามอนไม่เกิดบอสดิบอสพูดผิดพูดผิดอ่ะทุกคนมาดู skill สามกันเลย skill สามนี่จะเป็นโมจิแบบพื้นเหมือนตอนที่แบบโมจิพื้นในเรื่องก็คือตอนที่แบบไอ้นี่อะทุกคนเหมือนผลน้ำแข็งด้วยเหมือนผลน้ำแข็งเอาไว้ใน Blox Fruits อะทุกคน skill V อะเนี่ยทุกคนดูไหมมันจะเป็นพื้นน้ำแข็งเห็นปะมันจะมันจะเป็นพื้นโมจิอันเนี้ยเหมือนในเรื่องก็คือตอนที่แค่เหมือนตอนที่เหมือนของไอ้เนี่ยทุกคนโดฟาทุกคนในเรื่องนะวันพีซใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูด้วยเผื่อใครยังไม่รู้อ่ะทุกคนมาดู skill V กันต่อ skill V นี่เป็น <laughs> เป็นแบบอะไรวะแรปปิดี้อะไรฟันฟันชี่อะไรด้วยกันถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะทุกคนเป็น skill โอล่าโอล่าทะลุมิติมาแล้วผมขอเรียกแบบนั้นนะทุกคนมันเหมือน skill โอล่าโอล่าทะลุมิติมากเลยทุกคนนี่เป็นไงอ่ะ skill B เดี๋ยวผมให้ดู skill B เอออุ้ยอุ้ยมีตัวนึง เดี๋ยวค่อยฆ่าทุกคน มาเรามาดู skill B อะไรทุกคนมา skill B skill B เอ้ย skill B นี่เป็น skill ไอ้นี่นะทุกคนแบบเอาเชือกโมจิมาฟาดอะเป็นแบบมันจะเหมือนกระบองไคโดทุกคนแต่แบบกระบองไคโดยักษ์อะทุกคน อ่ะผมขอทวนใหม่อีกรอบ ปึ๊บปึ๊บขอฆ่าบอสให้เสร็จก่อน ได้ skill ก็ cooldown ไวนะทุกคนไม่ได้ช้าอะไรเลย มาทุกคนส่วน skill E ก็จะเป็น skill กิ้งนะทุกคน นี่ skill กิ้งก่อนนะทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มาทุกคนเดี๋ยวผมจะไปล่าค่าหัวให้คนดูดูนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ะผมเจอเหยื่อแล้ว เขาไปไหนแล้ววะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะล่าค่าหัวให้คนดูดู ไม่มีโปรรหัสนี้กดแล้ว ตอนนี้ทุกคน skill ว่าจะประมาณนี้เห็นปะทุกคนมันจะจับล็อกเลยอะ ฮะไม่ได้ยากเลยเลย เออเดี๋ยวผมจะล่าค่าหัวให้คนดูดูต่อทุกคนช่วงนี้ผมขออนุญาตเร่งคลิปนะครับทุกคน เร่งคลิปให้คลิปไปไวขึ้นเนาะจะได้แบบไม่เสียเวลา นะครับ โอเคไปกันเลย แต่ skill ค่อนข้างที่จะเท่นะทุกคนผมว่าเท่มากเลยโมจิอะ อีกอย่างเป็น skill ที่แบบฟาร์มดีที่นิโวด้วยนะอันนี้นิโวผมขี้เกียจไปนะทุกคนก็เลยยังไม่ได้ไป แต่แต่ว่าทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วนิโวในรหัสผมนะอันนี้รหัสคนดูเขาก็ไปนิโวได้แล้วแต่ผมยังไม่ไป คนอยู่ไหนหมดวะทุกคน ส่วนมากคนเขาจะไปสุ่มผลกันใช่ปะเราจะไปดูที่สุ่มผลกัน มาทุกคนเราไปตรงที่เกาะสุ่มผลกันเลย เดี๋ยวแบบจะกิ้งไปเลยกิ้งหันษาทุกคนผมว่าคนจริงอะ เนี่ยทุกคนกิ้งไป เอ้ยทุกคนผมว่าโมจิมันเคลื่อนที่ได้เหรอทุกคนเนี่ยเคลื่อนที่ได้ดีด้วย ไม่มีโซ่ด้วยเวลานี้ ชอบเลยไม่มีโซ มาทุกคน ถึงเกาะแล้วไวมากเลย ตรงนู้นมีคนใช้ผลปั่นด้วยว่ะทุกคนเราเกิดการ พี พี แน่ๆเลยผมว่าน่าจะสนุก เสกเรือต่อ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตหันเรือนะทุกคนเอ้ยมีผลมังกรด้วย อ๋อทุกคนเจอตัวตึงแล้วตอนนี้ เราจะไม่มีทางตายนะทุกคน เพราะเราเป็นคนจริง มินิเมตนี่คืออะไรวะ ผมไม่รู้จักอะทุกคน อ๋อ ใช่ปะ ไม่ใช่ โอ้ผลมังกรอ่ะทุกคน มีผลมังกรผลฟัน เอาเรื่องว่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาต นี่เรียกก่อน เรียก เรียกใครดู มาทุกคนผมจะลุยนะทุกคนจังหวะนี้แน่ ปึ๊บ โปร่ง ปึ๊บ แตก
Fight fear full of selfish pain, it was worth it every time. I dive into frozen waves where the past comes back around.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
Fight fear full of selfish pain, it was worth it every time.
โอ้ยเล่นแรงว่ะ โลกหน่อย เออ
Hold still right before we crash, 'cause we both know how this ends.
โดนแข่งกันนะทุก คน
Clock ticks till it breaks your glass, and I drown in you again. 'Cause you are the piece of me I wish I didn't need. Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why.
ปึ๊บ โดนแตก
If our
สวย แตกแล้วทุกคน
love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity?
โอ้ผลมังกรโคตรขี้โกงเลยทุกคน ผมน่าจะตายแล้วทุกคนผมอะน่าจะไม่รอด อันนี้ไม่มีโซด้วยนะทุกคนไม่เป็นไร ก็มีแค่นี้นะทุกคนสำหรับการรีวิวนะทุกคน อ่ะผมทวน skill ให้อีกรอบ ก็จะมี skill นี้ ก็จะมีแค่นี้นะทุกคนสำหรับการรีวิว ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน รีวิวแค่นี้เดียวพอ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งที่จะลงอีก นี่เรียบร้อยทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย